หลุมหลบภัย อุ้ยเย็นมาก Come with me ขอเนี่ย Come with me. It's dark. ไป
No.
Forward. We can go out somewhere, right? อันนี้ตอนที่มีสงครามอะค่ะ เขาทำหลุมหลบภัย อุ้ยอุ้ย อืม อ๋อ อันนี้เป็นที่น่าจะเป็นที่ซ่อน ที่ซ่อนที่แบบ ให้คนมีพอมีสงครามแล้วก็มาหลบภัยในนี้ เฮดตัก อันนี้เครื่องใช้ โอ้ย ตกใจ นี่เป็นพิมพ์ ปืน อันนี้คือทางออก แล้วก็มีทางออกทางนี้ ฮะ เอาจะไปดู hotel